ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Fisch อีกเช่นเคยว้าฮู้ วันนี้นะครับผมจะมา สอนเปิดประตู ลับที่ไม่ลับอีกต่อไปนะครับ กับ ตกปลาใน นั้นนะครับ ที่มีชื่อว่า Ancient Archive นะ ก็คือด้านในเนี้ยทุกคน โอเค ก่อนที่จะเข้าไปตกกันผมจะมาสอนวิธีการเข้าไปประตูนั้นก่อนนะครับทุกคน อย่างแรกเลย คือเราต้อง ใช้เป็น fragment ทั้ง 4 อันนะ ก็จะเป็น fragment อันนี้ Deep Sea Fragment Solar Fragment Ancient Fragment แล้วก็ Earth Fragment นะทุกคน ซึ่ง แต่ละคนจะต้องมี fragment ของตัวเอง 1 อันนะทุกคน ใช้ fragment ของคนอื่นไม่ได้แบบ คนนึงเปิด เปิด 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 แล้วก็ให้4คนมายืนไม่ได้นะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะต้องเป็น เวลาแบบ คืนสุริยุปราคาไม่ก็สุริยุปราคาตอนเช้าด้วยนะครับทุกคน เราถึงจะสามารถหมุนตรงนี้ได้ มันจะมีปุ่มให้กดหมุนอยู่นะ ถ้าเราใส่ให้ครบหมดแล้ว โอเค หลังจากที่ผมอธิบายเสร็จก็เข้าไปตกปลาด้านในกันทุกคน Let's go ด้านในก็จะ แหลกๆหน่อยนะทุกคน ชึบ สไลด์ ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ ตกตรงนี้ได้นะทุกคนเนี่ย ตรงร่องลึกมาลากา Enchant Hasty ไม่ต้องใช้เบ็ดอะไร โยนไปปุ๊บขึ้นเลย สุดยอด ผมรักเบ็ดนี้จริงๆ โอเค ตัวแรกจะได้เป็นตัวอะไรทุกคนมาดูสิ เบ็ดเขตฮะ ฮะ เบ็ดเขต เอาดีทุกคน แล้วผมดู mythical ดิ นึงแล้วกันนะทุกคน ชึบหล่นอีก จบกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปิด cat flag ก่อน ชึบแหลกหน้าดู โอ้โห ตกกันโคตรเยอะเลยทุกคน ถ้าผมขออนุญาตตกตรงนี้แล้วกันนะ เพราะตรงนี้น่าจะได้เยอะอยู่ ชึบ โอเค ทำการตกลงไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร ชึบ ได้พาวเลริโนนิคัต เบ็ดเขตเหมือนเดิม ไม่อยากได้เบ็ดเขตไงทุกคน เปิดออโรราดีไห ผมว่าเปิดเลยดีกว่าทุกคนมา Aurora Totem เปิด โอเค Let's go ทุกคน ชึบ ได้อะ โอเค แต่จะเช้าอะทุกคน แสดงว่าตอนเช้ามามันก็จบเลยใช่ไหม อย่าบอกนะว่ามันเป็นอย่างนั้น ปึ๊บ ได้2ตัวติดกันเลย โอ้โห จริงด้วยทุกคน ก็ถือว่าเป็นการลองที่ดีนะ โอเค คราวหลังก็ต้องเปิดตอนกลางคืนพอดีเป๊ะๆเลยไม่ก็เช้านะทุกคน แต่มันตก mythical ง่ายอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ เป็นเจ้า ออโรราก็ได้ ชึบ โอเค ชึบ ชึบ อ่าฮะ ตัวเดิม สุดยอด นี่ไงตัวใหม่ทุกคน mythical ตัวใหม่ ดูหน่อยสิ เป็นตัวอะไร ชึบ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  ไม่แน่วันนี้ผมอาจจะเก็บทุกตัวใน Bestiary เลยก็ได้ ดูหน่อยสิ เหลืออีก2ตัวนะ อนุชั่วกับ แล มา ได้เวลา ชึบ หวังว่าน่าจะได้ทุกตัวนะ โอเค Fish Barrel อันนี้เนี่ยแหละทุกคนได้แล้ว ตัวดับอนุชั่วไม่ก็แลเนี่ย ตัวนี้ผมมั่นใจน่าจะได้นะ ชึบ ฮะ ทำไมตัวเล็กขนาดนี้ น้ำหนัก 60 กิโล โอ้ จบกัน เฮ้ย นี่ไง ตัวใหม่ ไม่ใช่ระดับ mythical ด้วย นี่ไงทุกคน โอ้ย แหลกแหลกแหลก มันกระตุกมากทุกคน ชึบ นี่ไง ระดับแล แล้วระดับอนุชั่วทุกคน เอาเฮ้ย โอ้โห ได้ Dark Gannet ด้วย โอ้โห ได้แต่ระดับโหดๆ ระดับธรรมดานี่ไม่ได้เลย ขาดอีกแค่ตัวเดียวนะทุกคน ระดับอนุชั่ว เป็นคลิปแรกที่ผมตกทุกตัวใน Bestiary นะ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เสียดายอะ ระดับอนุชั่วมัน น่าต้องมีเยอะๆหน่อย ชึบ แต่ทำไมอนุชั่วมันตกยากจังทุกคน หรือมันยังไม่มี ได้เนี่ยโพเลโลนิคัต โอเค อันนี้อะไรเนี่ยทุกคน ปลาเจเนอรี่ตัวใหม่ ไม่มันมีตัวเดียว แต่ตัวนั้นวิญญาณผมจับมาให้ อันนี้ ดิพูลัสนะเรืองแสงด้วยทุกคน ผมหวังแบบ ตัวดับธรรมดา ขออนุช่วยอีกตัวหนึ่งทำไมผมไม่ได้อนุช่วยอีกตัวหนึ่งวะ โอ้ ดวงเกลือเกลือ ตกตรงนี้ได้ไหม ชึบ ดูหน่อยสิ ว่ามันตกได้ไหม ไม่ได้ตัว ระดับ แรงหนึ่งตัว ไม่อนุชั่วดิ โอเค ไม่ได้สักทีอ่ะ โอ้โห legendary ตามถึงที่ สุดยอด เดี๋ยวผมดู ครูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ว่ามันหาจากที่ไหน Where this key open up มันก็คล้ายๆกันนะทุกคน ผมตกตัวนี้ดูสิ ตัวนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะทุกคน มันควรจะใช่แล้ว ทำไมตัวอนุเชื่อมันตกยากจังวะ โอ้โห ไม่ใช่ โอ้โห สุดยอด ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ Common Bait Cage ทุกคน <sighs> เศร้า ชิป อันนี้ โอ้โห อันนี้เบ็ดเขตแน่นอน เฮ้ย จบกัน ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮือ ตัวเดิมมาดับแล แล้วอันนุชั่วหาไงอะ เชียบ ตกเรียบร้อย เอ้ยนี่ไง new catch ทุกคน เป็น bigger โอเคทุกคนเรามารีวิวเป็นปลาทุกตัวใน บ่อเจ้า Ancient Archive กันดีกว่า Bestiary ผมครบทุกตัวนะทุกคน ตัวแรกก็จะเป็น Paleoniscus นะ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ตัวนี้เลย คล้ายๆปลาทูน่า ประมาณนั้นทุกคน ต่อไปก็จะเป็น บีจิล่านะทุกคน บีจิล่าจะเป็นตัวที่ผมเพิ่งตกได้ล่าสุดเลย ตัวใหญ่อยู่ คล้ายๆปลาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน โอเค ปลาตัวต่อไปจะเป็น แฟนิโล ลิสคัตมั้ง โอเค ฟาริโล โอเค ตัวนี้ คล้ายๆ เศษซากปลา เพราะด้านใน ไม่มีเนื้อไม่มีหนังเลย มีแต่กระดูก โอเค ตัวต่อไปจะเป็น ดิปลูรัสนะ ปลาเรืองแสง ดิปลูรัสนี่ โคตรเรืองแสงทุกคน เรืองแสงแบบ โทนสี ลมเย็น อ่ะฮะ ปลาตัวต่อไปคล้ายๆปลาบูทอง ใช่ เป็น แอมบรีพิษลัดนะ โอเค แอมบรีพิษลัด นี่ ตัวนี้เลย ปลาบูชัดๆ มา อันนี้จะเป็น ลิปพิโรเตส ประมาณนี้แหละ ก็จะเป็น เจ้าตัวนี้ เหมือนมันไม่มีลูกกระตา ตาดำปีเลย โอเคทุกคน ผมก็ได้ทำการรีวิวเป็นปลาทุกตัวใน เจ้า Ancient Shift นะ โอเคก็สุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ